สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก้อยกุ้งค่ะพี่น้อง ได้กุ้งมาโตใหม่ๆใสๆงามๆ ก้อยกุ้ง กุ้งเต้นใส่ กุ้งบักนาว เตรียมไว้แล้วบักนาวเราใส่ข้าวคั่วลงไปแล้ว ใส่หยังพริกป่น ใส่หลายก็เผ็ดหลายเด้อนี่ ผักหอมซอยไว้แล้ว หลายสิ่งหลายอย่าง มีทั้งหอมชีหอมบัว โอ้ อันนี้คือผงนัว ใส่ลงไป ผักหอม
คนเทื่อเดียวเลย
บีบบักนาว หวดลงไป เอ้ย
ปลาหมอใช่ไหม
โคเล่เลย ปลาแดกใส่แล้วบ่ฮะ
อุ้ย ยัง
โอ้
ลืม ลืม
ลืมใส่แนวนัว ใส่พริกสดโรยหน้าเอาว่าซั่น พริกป่นบ่เน้นปานใด ก้อยกุ้งแซ่บๆ เอา แค่นั้นเรียบร้อย ต้องใส่ให้มันสิเปรี้ยวจักหน่อย
ชิมก่อน
โอ้ หวดแบบบ่คนเลยวะ <laughs> กะซิมก่อนว่าซั่น อ้าว อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ก้อยกุ้งเต้น อ่ะ ไปแซ่บๆนำกันได้เลยค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ก้อยกุ้งเต้นค่ะพี่น้อง กุ้งโตใสๆ ก้อยใส่บักนาวค่ะพี่น้อง นี่ได้ผักกาดมากินกับพร้อม ผักกาดหิน ผักกาดหิน ผักบัวพร้อม มะเขือหลายอย่าง
ใบกอกครับมื้อนี้ มา มาครับมา มายุบกุ้งนำกัน
มะถั่วปลอดสาร <laughs> หน่วยมะงอมะงอง ปลอดสารคัก
ปลอดสารดีแล้วนะ อ่ะ ยุบกุ้งนำกันมื้อนี้ สม สมเลย ผักนาวหลายบ่
บ่บ่ ผักกาด
โอ้ ลืมบ่วงมาสดดำ
หนวดกุ้ง ผักกาดอ่อนดี
จะได้มาใหม่ อือ แล้วว่าสิได้คุบโอ้เหงาเบิดเลยกุ้ง
ว่ามันสิได้คุบกินบ่ <laughs> พริกสดก็ยุบใส่น้ำจักหน่อย ใส่หลายบ่ได้เดะเผ็ด บักพริกนำ มันบ่เผ็ด
คนเผ็ดบ่
แต่คนเผ็ด
บ่อยากตัดหญ้าแต่เช้าจังเนาะ <laughs> เสียงเครื่อง
แล้วมาฝากตัดไว้ เสือมานอนเว้น <laughs> อันพริกตอนใหญ่เลยเลย
ผู้ใดหั่นเด้อวะ
หึ
เทิงบักพริกหน่วยเทิงพริกหั่น <laughs> พริกหน่วยบ่กล้ากัดเลยเนาะ
เฉียบ
เทิงพริกหั่นเนาะ ยุบใส่นำกันเด้เนาะ
อืม อืม บ่มักใบกอก
มาแต่น้อยบ่มักใบกอกเลย
เพราะว่ามันเหนียว
บ่ มันพอดีเด้ก้อย ใบกอกกับก้อยกุ้งเนาะ เพราะว่าของคู่กันเด้
เหนียวติดแข้ว
บ่
มันฝาด
อื้อฮือ
เป็นได มันถูกหินบ่
อืม <coughs>
ก้อยกุ้งแบบ บ่ยุบหนวดออกเลย มันอยากอันนั้นปาก
ตำ <laughs>
ในกุ้งแคบ มันบ่คือตำ
ส้มปี๊ดเลยเนาะ
ได้จำน้ำบ่ยุบมันแน่พุ่น
อืม
ยุบใส่หลายๆ
ตำน้ำนัว
จำแต่น้ำนัวบ่เบิดจักเทื่อเด้
<laughs>
พี่น้องเพิ่นแฮ่งว่าย้านเบิด บ่ได้ย้านเบิด แต่เพิ่นกินอย่างน่ะ <laughs> โอ้ โอ้ บ่
ก็แล่นเนาะ
ใส่บักนาวหน่อย ส้มดีคัก นาวน้อยเปลือกบาง
เรียกว่าจะสิบีบใส่
หอม บ่บีบใส่ นี่ก็ส้มแล้ว ถึงรสแล้ว ถึงเครื่องพร้อม ต้องกินข้าวคั่วหัวหอม บักนาวพร้อม
โอ้ เหลือแต่ตอนบักพริกกับปลาจ่าเฮีย <laughs> บ่กล้ายุบแฮง
ความเปรี้ยวก็พอดี ความนัวก็พอดี แซ่บ ยุบเจ้ายุบ <laughs>
เรียบร้อย อ่ะ ปิดไว้ ของข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งได้มาสดๆ ใหม่ๆ ไปตลาดมื้อเช้านี่ ได้มาใหม่ๆ ก็เลยมาก้อยโลด ว่าเห็นใบกอกเพิ่นว่า ใบกอกก็ยอดอ่อนๆ งามๆ มากินกับผักกาดหินนำ เอา มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ